ทุกคนผนังแตกด่วนครับ
เมื่อวันที่ 21 กันยายน 2568 สถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ยังคงน่ากังวล หลังจากแม่น้ำป่าสักล้นตลิ่ง ทะลักเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจและชุมชน ในตัวเมืองหล่มสักเป็นครั้งที่ 3 ในรอบปีนี้ สาเหตุหลักมาจากฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่ตอนบน ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเพิ่มสูงอย่างรวดเร็ว จนกระสอบทรายและผนังกั้นน้ำที่ตั้งไว้พังทลายลง น้ำสีแดงขุ่นไหลเชี่ยวทะลักเข้าท่วมถนนสายหลักและบ้านเรือน คาดว่าระดับน้ำเพิ่มสูงเกือบ 1 เมตร ส่งผลกระทบต่อ 11 ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองหล่มสัก โดยเฉพาะย่านเศรษฐกิจกลางเมือง เช่นถนนวจี ถนนพิทักษ์ ถนนคนเดิน ตลาดหล่มสัก และพิพิธภัณฑ์หล่มสัก ซึ่งมีระดับน้ำสูงเฉลี่ย 50-100 เซนติเมตร ทำให้รถยนต์และการเดินทางลำบากมาก โรงเรียน 5 แห่งต้องปิดเรียนชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
ตอนนี้ กำแพง ผนังกั้นน้ำมันพังลงมา ตอนนี้ทางเทศบาลเมืองทางหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยเราอยู่ระหว่างการที่จะ กำลังวางแผนเพื่อที่จะกั้น ปิดน้ำก้อนนี้ให้ได้นะครับ ซึ่งอาจจะต้องมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนบางส่วนนะครับใครที่อยู่ในตลาดเมืองหล่มสัก นะครับขอให้ท่านยกของขึ้นที่สูงนะครับ ซึ่งปริมาณน้ำอาจจะทำให้สูงขึ้นนะครับนะรอบนี้นะครับก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ